ติดต่อหน่อย อันนี้สถานทูตเขมรลงข่าวเท็จ โดยเอาภาพการใช้เครื่องบินดับไฟจากข่าวนี้มาบิดเบือนข่าวว่าไทยใช้อาวุธเคมีกับประชาชนเขมร เอาไปติดต่อเว็บเช็คข่าวทั่วโลก ให้ลงอันนี้เป็นหลักฐานชัดๆเลยว่าเขมรกุข่าวไปทั่วโลก ซึ่งทำให้ต่อมาทางเพจกองทัพบกทันกระแสต้องออกมาโพสต์โดยระบุข้อความไว้ค่ะว่าไว้ใจไม่ได้เลยแม้ในวันเจรจากัมพูชาปล่อยข่าวปลอม ยืนยันไทยไม่เคยใช้แก๊สพิษ ข่าวก็ปลอมโฆษกก็ปลอมค่ะ และเพจต้นเรื่องที่สร้างกุข่าวเนี่ยนะคะ ก็คือเพจของ Royal Embassy of Cambodian อะไรเนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะคะ โดยเอาภาพดังกล่าวมาแชร์ค่ะ แล้วก็อ้างไปเรื่อย โดยไม่ใช่ความจริงนะคะ เพราะความจริงก็คือภาพนี้นะคะ เป็นภาพของสำนักข่าวต่างประเทศ ที่เขาเผยแพร่ออกมานานตั้งแต่ หก เดือนที่แล้วอะค่ะ ช่วงเกิดไฟป่ารุนแรงที่นครลอสแองเจลิสนะคะ และตอนนั้นเนี่ยก็มีการนำสารหน่วงไฟตัวนี้เนี่ยมาใช้นะคะ จนเป็นเหมือนกับรูปข้างต้น โดยสารหน่วงไฟสีชมพูค่ะ หรือว่า Fast Check นะคะ เป็นสารหน่วงไฟช่วยควบคุมไฟได้ ชะลอการแพร่กระจายค่ะ ซึ่งจะถูกปล่อยลงมาจากเครื่องบิน ไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่สารเคมี โอเค ไม่ใช่การโจมตีทางทหารค่ะ ซึ่งมีส่วนประกอบหลักคือแอมโมเนียฟอสเฟตแล้วก็แอมโมเนียซัลเฟตช่วยลดในการลุกไหม้นะคะ แล้วก็ดินเหนียว และสารแต่งสีชมพูเนี่ยเพื่อให้มองเห็นจากอากาศได้ ได้รับการใช้งานมานานหลายสิบปีในสหรัฐ แคนาดา ออสเตรเลีย และประเทศอื่นๆค่ะ ซึ่งสีชมพูในสารหน่วงไฟมีไว้เพื่อให้เจ้าที่ภาคพื้นดิน และนักบินเนี่ยมองเห็นแนวการโปรยสารที่ชัดเจน เพื่อไม่ให้ไปฉีดซ้ำในจุดเดิมค่ะ สีเนี่ยจะจางลงเมื่อโดนน้ำฝน แล้วก็จางหายไปตามเวลานะคะ ไม่ใช่สารพิษร้ายแรงต่อมนุษย์หรือสัตว์ ถ้าไม่สัมผัสในปริมาณมาก ไม่สามารถใช้เป็นอาวุธอะไรใด ๆ ได้ค่ะ มีเอกสารรองรับความปลอดภัยจากหน่วยงานภาครัฐนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ถือว่าอะไรคุณผู้ชม ถือว่ากัมพูชากล่าวหาด้วยภาพที่ผิดบริบทค่ะ เป็นการบิดเบือนข้อมูลและสร้างความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงเลย อย่างไรก็ตามนะคะ ทางเพจของกองทัพบกทันกระแสเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความไม่นานนี้ว่าแคมเปญ แฮชแท็ก Truth from Thailand กัมพูชาตีบทผู้ถูกกระทำสร้างข่าวปลอมและก็บิดเบือนในต่างประเทศ เยอะมากจนเราเนี่ยเสียเปรียบ ขอเชิญชวนคนไทยรวมพลังส่งความจริงนี้ไปยังทุกประเทศทั่วโลก ทุกแพลตฟอร์ม เน้นภาษ